สบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อครับ มื้อนี้นะครับได้มานะครับภารกิจนะครับอยู่ที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นชายแดนนะครับของประเทศไทยครับ ไทยกับ สปป.ลาวนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นในส่วนของวัดหัวเวียงครับพี่น้อง วัดหัวเวียงนี่ เมื่อที่เฮาได้มานะครับ เดินทางมาจากวังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เมื่อปีก่อนนะครับพี่น้องนะครับ เฮาได้มานอนพักอยู่ที่นี่นะครับ หนึ่งคืนนะครับ ก่อนที่จะนะครับได้เข้าร่วมทำบุญถวายนะครับจตุปัจจัยต้นเงินต้นกันอยู่ที่วัดพระธาตุพนมเนาะ โดยทางลุงช่างป้าสวนผักครับพี่น้อง พร้อมพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกนะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับในส่วนของวัดหัวเวียงเนาะ อยู่ในบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องนะครับ ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่น้อง โอ้ย สวยงามเลยนะครับพี่น้อง เฮาก็จะเห็นบ่วงบาศเนาะ พร้อมด้วยในส่วนของพระพุทธรูปอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีพระนะครับ ในส่วนขององค์พญานาคปกเนาะ อยู่บริเวณด้านหลัง ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของท่าด่านครับพี่น้องนะครับ ด่านชายแดนนะครับพี่น้อง เป็นด่านของอำเภอธาตุพนมที่ติดกับแม่น้ำโขงเนาะ ซึ่งในทุกวันจันทร์วันพฤหัสบดีครับพี่น้อง เพิ่นก็จะมีตลาดไทยลาวครับพี่น้องนะครับ ชายแดนไทยกับชายแดนลาวบ่ได้มีปัญหาหยังนะครับพี่น้องนะครับ ไม่ได้มีการปะทะ ไม่ได้มีเรื่องราวต่างๆ มีแต่สันติสุขครับพี่น้อง สนามนะครับ สนามชายแดนนะครับ หรือว่าสนามรบเป็นสนามการค้านะครับพี่น้อง ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นแม่น้ำโขง พี่น้องเอ้ย แม่น้ำโขงตอนนี้สุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง น้ำโขงนี่ปานน้ำกาแฟเลยพี่น้องนะครับ สีนะครับออกขุ่นๆนะครับ ขุ่นเลยนะครับพี่น้องนะครับ ขุ่นๆ ขุ่นๆ คือกาแฟนี่แหละ สุดลูกหูลูกตา โอ้ น้ำไหลบ่าครับพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันได้ท่วมนะครับพี่น้องนะครับ ก็ขึ้นตลิ่งแล้วล่ะนะครับพี่น้อง ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แนวใดก็แล้วแต่ฝากพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะครับ ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญนะครับ สำหรับท่านใดบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้มีโชคมีชัยนะครับ ตามความมุ่งมาดปรารถนาในทุกประการนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนั้นกกหมากตาลนะพี่น้องเด้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ย ก็สวยงามไปอีกอย่าง อู้หูพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาหม่องนะนะครับ ผมเบิ่งไปนะครับ เป็นเกาะเป็นดอน มื้อนั้นลิบน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับ น้ำโขงท่วมไปแล้ว น้ำท่วมไปแล้ว ลมก็พัดแฮงครับพี่น้อง โอ้ นะครับ บรรยากาศยามแลง ถ้าพี่น้องท่านใดได้เดินทางมาเที่ยวภาคอีสานเด้อนะครับ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ก็แวะมาที่อำเภอธาตุพนมก็ได้ บรรยากาศยามแลงนี่สวยงามมากทีเดียวครับพี่น้องนะครับ เป็นชายแดนนะครับ ชายแดนแห่งสันติสุขเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นชายแดนแห่งความไม่สงบ เฮาก็ขอส่งกำลังอกกำลังใจไปหาพี่น้องรั้วของชาติ ทหารหาญนะพี่น้องเด้อ ที่อยู่ที่ชายแดน บ่ว่าจะเป็นศรีสะเกษ บุรีรัมย์ สุรินทร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ชายแดนในเขตต่างๆนะครับ ตลอดทั้งแนวเลยครับพี่น้องนะครับ ขอการส่งกำลังอกกำลังใจไปหาพี่น้องทหารหาญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่ดูแลนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองประเทศไทยอยู่นะครับ พี่น้อง ตามแนวชายแดนต่างๆ ถ้าบ่มีทหารนะครับที่ดูแลนะครับ ไม่มีทหารเป็นรั้วของชาติ ไม่มีทหารที่ให้ความสงบนะครับ และก็สันติสุขกับพี่น้องเฮานะครับ บ่รู้ว่าเฮาสิอยู่รอดปลอดภัยมาฮอดทุกวันนี้บ่พี่น้องนะครับ ทหารมีไว้ทำไมนะครับ มื้อนี้ได้รับคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นอกเหนือจากนี้ครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เฮาก็ขอส่งกำลังอกกำลังใจนะครับ ไปหาพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นยังอยู่นะครับ จากการอพยพในศูนย์พักพิงนะครับ ศูนย์อพยพต่างๆ ให้พี่น้องได้มีกำลังอกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้ท่านเข้มแข็งมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ส่วนนะครับความไม่สงบต่างๆนะครับ ก็นะครับ ขอให้สงบโดยเร็วกันแล้วกันเนาะ เฮาก็ได้แต่หวังว่าจะได้มีอะไรเพิ่มเติมไปอีกนะครับ เฮาต้องการความสงบ ต้องการสันติภาพครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ต้องการความร่มเย็นเป็นสุขครับ ประเทศไทยเฮานะครับ อยู่ในความสงบมาโดยตลอดนะครับ แต่ถึงเวลารบนะครับ เราก็ไม่เคยขลาดนะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญแล้วก็พี่น้องที่อยู่ชายแดนในทุกพื้นที่ของประเทศไทยเด้อนะครับ ด้วยความรักความจริงใจนะครับ จากลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผม สบายดีครับ